สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมเป้เดอะวันคาเฟ่หล่มสักนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูยอดฮิตนะครับเมนูที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือช็อคมิ้นหรือจะเรียกกันว่ามิ้นท์ช็อกก็ได้นะครับ เราจะมาทำเมนู นี้กันก็ส่วนผสมมีอะไรบ้างก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ กดน้ำร้อนใส่แก้วก่อนเลย 75 ml นะครับ 75 ml นะครับน้ำร้อน 75 ml ตรงไหม จากนั้นนะครับ ใส่ ช็อกโกแลตไป 3 ช้อนโต๊ะนะครับ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ เราจะมาทำการ ละลายช็อกโกแลตกับน้ำร้อนก่อนนะครับ ละลายช็อกโกแลตกับน้ำร้อน ก็จะค่อนข้างละลายยากนิดๆนะครับต้องคนให้แตกดีๆ โอเคครับจากนั้นนะครับใส่นมผสมหรือว่าซอสนมนะครับ 45 ml นะครับผม ใส่ลงไปที่ 45 ml สำหรับเมนูนี้นะครับเพื่อนๆจะเสิร์ฟแยกชั้นหรือจะเสิร์ฟ แบบผสมเลยก็ได้นะครับแต่สำหรับคลิปที่ผมจะพาทำนี้ผมจะพาทำเป็นแบบแยกชั้นนะครับ จากนั้นก็คน ซอสนมกับ ช็อกโกแลตให้เข้ากันนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของช็อกโกแลตเป็นอันเสร็จแล้วนะครับจากนั้น เราจะมาทำส่วนของ มิ้นท์กันนะครับ มิ้นท์ นะฮะมิ้นท์เป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ รสชาติของเขาก็จะออกหอมๆกลิ่นมิ้นท์แล้วก็เย็นๆนะครับรสชาติของมิ้นท์จะเป็นประมาณนั้น จากนั้นนะครับเราใส่นมสดเข้าไปที่ 60 ml อันนี้เราผสมใส่แก้วที่เราจะเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ว่าผมจะเสิร์ฟเป็นแบบแยกชั้นนะ นมสด 60 ml ตามด้วย นี่เลยครับพระเอก น้ำเชื่อมกลิ่นมิ้นท์นะครับ ใส่ลงไปที่ 30 ml นะครับ ส่งลงไปในนมของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ทำการคนให้เข้ากัน สีจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปใส่น้ำแข็งครับ นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็ใส่ช็อกโกแลตที่เราผสมไว้เรียบร้อยนะครับ ลงไป เทลงไปเลยครับ ครับเดี๋ยวเพิ่มน้ำแข็งนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยวขอปิดฝาก่อนครับ เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยครับ ช็อคมิ้นหรือว่ามิ้นช็อกนะครับอันนี้เป็นเสิร์ฟแบบแยกชั้นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆจะไม่แยกชั้นก็คือผสมลงไปในแก้วเดียวตวงเดียวกันเลยนะครับแล้วก็มาเทใส่น้ำแข็งทีเดียวนะครับแต่ถ้าเราแยกชั้นมันจะดูสวยงามนะครับทำให้น่ากิน เวลาลูกค้าจะกินก็คนให้เข้ากันแล้วก็ กินได้เลยนะครับสำหรับรสชาติของเขานะครับจะออก มีกลิ่นมิ้นท์เย็นๆนะครับแล้วก็ได้รสชาติเข้มข้นของช็อกโกแลต มันก็จะลงตัวไปอีกแบบหนึ่งครับ อยากให้ลองครับลองได้เลยโอเคครับผม